สวัสดีค่ะคำแก้วค่ะ พบกับท่านผู้ชมในงวดใหม่ 16 มิถุนายน 66 งวดเก่าผ่านไป งวดใหม่เข้ามาค่ะ คลิปแรกของทุกๆงวดค่ะท่านผู้ชมสิเป็นเลขคลิปปฏิทินบ่ว่าแต่สิเป็นปฏิทินจีนเงินล้านบ้านคำแก้ว หรือว่า ปฏิทินหลวงปู่สวงเทวดาเดินดินค่ะ งวดนี้เลขปฏิทินแตกทั้งสองสำนัก ปฏิทินจีนบ้านคำแก้วก็คือคำแก้วแปลให้ก็คือ 6090 เนาะมันก็ออก 09 แล้วที่คำแก้วบ่ได้แปลลงคลิปให้มันก็มี 72นำคำแก้วบอกในคลิปว่ามันมีเลข 4 ตัวก็คือ 72 กับ 60 หรือ 7290 แต่ว่าคำแก้วบ่มักคำแก้วใส่ให้เป็น 760คำแก้วบ่ได้เอาเลข 2 แต่มีท่านผู้ชมหลายๆท่านเห็นแล้วก็คอมเมนต์มาเป็นเลข4ตัวก็คือ 7260 7290 ค่ะ จริงๆแล้วแตกทั้งบนและล่าง แต่คำแก้วแปลให้แตกแค่ 09 ค่ะ ก็เอาไม้ซ้อยกันเบิงซ้อยกันแปลแล้วก็ซ้อยกันตีเนาะสำหรับปฏิทินจีนบ้านคำแก้วนี่เข้ามาหลายงวดแล้วค่ะ น่าจะงวดที่ 3 แล้ว แล้วที่จีต่อไปนี่ก็อาจจะเป็นงวดที่ 4 ถ้าบ่ออกตรงงวดก็เป็นข้ามงวดคำแก้วก็เลยจะนำเสนอท่านผู้ชมเบิงทั้ง 16 มิถุนายน 66 แล้วก็ 1 กรกฎาคม 66 เดี๋ยวเราไปเบิงพร้อมๆกันค่ะ ค่ะเฮามาเบิงปฏิทินจีนเงินล้าน ปฏิทินจีนเงินล้านบ้านคำแก้วเนาะค่ะ ปฏิทินจีนงวด 16 มิถุนายน 66 ค่ะ เลขออกตรงกับวันศุกร์ค่ะ วันที่ 16 มิถุนายน 66 วันศุกร์แรม 13 ค่ำเดือน 7 ค่ะ เลขที่ออกเนาะค่ะ เลขที่เห็นอยู่นี่ก็อาจจะเป็นเลข4โตไขว้กันอยู่ค่ะ หรือว่ามองแบบ3โตก็ได้ หรือว่ามองแบบ4โตก็ได้ค่ะ ถ้ามองเร็วๆเลยเนาะค่ะ ก็น่าสิเป็น 3 2 3 ข้างบนเลข 3 ตรงกลางเลข 2 แล้วก็ข้างล่างเลข 3 หรือว่าข้างล่างอาจจะเป็น 6 หรือเป็น 9 ก็ได้ เดี๋ยวคำแก้วก็ แต่ถ้ามองแบบตรงๆเลยก็คือมันเป็นเลข 9เนาะค่ะ ก็คือ 393 323 393 ท่านผู้ชมอย่าลืมว่าถ้าเป็น 93 ก็อย่าลืมกัน 63 นำค่ะ เพราะว่า 6 กับ 9 มันมักสิตีลังกาเนาะ คือจังหวดที่ผ่านมาค่ะ 60 ก็เป็น 90 3 2 3 3 9 3 อันนี้คือถ้าเป็นเลข3ตัวไขว้กันอยู่ ถ้าเป็นเลข4ตัว4ตัวไขว้กันอยู่ก็อาจสิเป็นข้างบนเป็นเลข2 2ตัวที่2เป็น7ตัวที่3เป็น9ตัวที่4เป็น3ก็น่าจะเป็น2793เลข4ตัวคือ2793ก็อาจจะเป็น279หรือว่า793ก็ได้ค่ะ ถ้าตัดเลนเนาะ279 793หรือว่าจะเป็น273ท่านผู้ชมก็พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ เห็นเป็นตัวใดก็อย่าลืมคอมเมนต์มาแน่เนาะอันนี้คือปฏิทินจีนเงินล้านแบบตรงงวดก็คือ16มิถุนายน66เดี๋ยวเราไปเบิ่งข้ามงวดกันค่ะว่าได้เป็นเลขตัวใดค่ะแบบข้ามงวดค่ะข้ามงวดมา1กรกฎาคม66เลขที่มองเห็นเนาะค่ะเอาแบบเบิ่งแบบบ่ต้องท่านลึกซึ้งปานใดก็ได้เนาะค่ะเพราะว่าเป็นข้ามงวดแต่ก็เบิ่งไว้เพราะว่าบางงวดมันก็เคยออกข้ามงวดคือกันค่ะข้างบนแน่นอนว่ามันเป็นเลข8เนาะค่ะชัดแห้ง893 893หรือว่า823 893ก็อย่าลืมกัน663นำ863 893แล้วก็823ค่ะดูไปดูมากก็น่าจะคล้ายกับตรงงวดคือกันค่ะงวด16มันมีเลข2กับเลข3มีเลข6393คือกันเนาะค่ะมี23 63 93ที่คล้ายกันกับตรงงวดโมแน่ค่ะคล้ายกันอยู่ที่เลข23 63แล้วก็93ค่ะเดี๋ยวคำเกี่ยวสิไปสรุปใส่กระดาษให้เบิ่งพร้อมๆกันค่ะว่ามันได้เป็นเลขตัวใดแน่ค่ะค่ะก็ได้เบิ่งไปแล้วเนาะค่ะสำหรับปฏิทินจีนเงินล้านบ้านคำแก้วงวด16มิถุนา66แล้วก็แบบข้ามงวด1กรกฎาคม66แบบตรงงวดเลยคำแก้วแปลให้เนาะค่ะก็คือมีข้างบนน่าจะเป็นเลข3ก็คือ323 323หรือว่า393แต่393นี่ท่านผู้ชมอย่าลืม63ด้วยค่ะหรืออาจจะเป็น33บ่ตัดเลนอาจจะมาเบิ่นหรือเปล่า33หรือเปล่าหรืออาจจะ23หรือ93 63แล้วก็อีกหางหนึ่งถ้าเบิ่งเป็นเลข4โตก็จะเห็นว่ามันเป็นเลข2793 2793เนาะถ้าท่านผู้ชมตัดเลนก็จะเป็นอาจจะเป็น279หรือว่า793เห็นบ่คะ ข้ามงวดของงวดที่แล้วคำแก้วแปลให้ท่านผู้ชมบ่ได้ ก็คือมี2772นั่นมันเป็นเลขข้ามงวดของงวดที่ผ่านมามันบอกคะคำเกี่ยวแปลบ่ได้แต่จริงๆถ้าดูลึกๆอ่ะมันจะเห็นเลยว่าเป็น2793เป็นทั้ง แสดงว่าออกทั้งตรงงวดและก็ข้ามงวดแต่เฮาแปลบ่ได้ ท่านผู้ชมท่านใดแปลเก่งๆก็อย่าลืมซ้อยนะคะคอมเมนต์มาแน่มีเลขเด็ดอีหยังก็คอมเมนต์มาแน่สิให้แปลความฝันก็คอมเมนต์มาได้ตลอดแปลได้ก็สิแปลให้เนาะผิดถูกก็ซ้อยกัน ออกความเห็นกันหลายๆท่านเนาะค่ะ แล้วก็แบบข้ามงวดแบบข้ามงวดก็1 กรกฎาคม66ก็แปลแบบ ยังไม่ทันลึกซึ้งบันไดเนาะก็คือ893 863ก็กัน6กับ9แล้วก็823จริงๆแล้วมันเป็น893กับ823แต่ว่า คำเกี่ยวใส่6ให้นำการให้นำเพื่อว่ามันอาจจะตีลังกาเนาะ เพราะฉะนั้นต้องงวดและโค้งสุดท้ายเลขที่ตรงกันก็คือ93ตรงกันเนาะ23คล้ายกัน มีความคล้ายคลึงกันเนาะแล้วก็63ที่คล้ายกันเนาะ สำหรับต่องวดแล้วก็ข้ามงวดกับพิจารณาเบิ่งได้ คือกันก็คือ93 63แล้วก็23ค่ะปฏิทินจีนเงินล้านบาทคำเกี่ยวอย่าลืมแคปหน้าจอเก็บไว้เนาะค่ะปฏิทินจีน หรือปฏิทินหลวงปู่สวงเป็นคลิปที่เลขออกตลอด อักษรไขว่ของปฏิทินเนาะแต่ว่าท่านผู้ชมหลายๆท่านอาจจะไม่ค่อยชอบดูคลิปปฏิทินก็ลองเปิดใจมาเบิ่งเนาะค่ะแล้วก็มาซ้อยกันตีตัวเลขออกมาท่านผู้ชมอาจจะตีเก่งอาจจะตีได้ก็ได้ ลองมาพิจารณาเลขปฏิทินไว้อีก อย่างหนึ่งเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะเพราะว่าคำเกี้ยวบอกเลยว่าเข้าตลอดทั้งปีปฏิทินจีนงวดนี้แตก3โตมาหลายรอบแล้วค่ะ แล้วก็2โตนี่ก็หลายรอบแห้งปฏิทินหลวงปู่สวงก็คือกัน ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ค่ะสำหรับคลิปปฏิทินจีนเงินล้านบาทคำเกี้ยวเนาะแล้วก็เดี๋ยวคำเกี้ยวลงหลวงปู่สวงให้ด้วยอีกคลิปนึงแล้วก็ ที่ตามฝันคนฝันแม่นให้อีกงวดนี้ตามหนักหน่อยค่ะเพราะว่าแม่นยกช่อง แม่นยกช่องค่ะทั้ง72แล้วก็09ค่ะงวดนี้จะพยายามให้ได้แตก3โตเพราะว่า1มิถุนาบ่มี3โตแตก แต่ว่า งวด16พฤษภาคมนั้นมีอยู่เนาะค่ะมีหลายคนอยู่1มิถุนาไม่แตก3ตัวจะมาแตก16มิถุนายนนี่แหละค่ะติดตามรับชมเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ค่ะโชคดีมีความสุขทุกๆท่านนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ